สวัสดียามเย็นครับ พี่น้องชาว YouTube ฝนหยุดตกเป็นที่เรียบร้อย สร้างปัญหาให้ทีมงานเรานิดหน่อย นะครับ ดีที่เราคุมคอนกรีตไว้นะครับ ถ้าไม่คุมไว้นี่ โอ้ หนักเลยครับ ส่วนที่พ่อกำลัง กรีดหน้าอยู่นั้นก็เป็นส่วนที่เราเทไปแล้ว แล้วฝนตกนะครับ เราใช้ผ้ายางสีน้ำเงินด้านหลังผมเนี่ย คุมไว้นะครับ แต่ส่วนที่เราเท เทเสร็จนะครับ เทเสร็จตรงไป ก็จะทำการ กรีดหน้า แล้วก็ใช้ผ้ายางคุมอีกทีนึงนะครับ เพราะเราไม่แน่ใจว่า คืนนี้ มันจะตกอีกหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะไม่ไม่รอดนะครับ เพราะว่าก้อนนี้ก็กำลังมา แต่ส่วนที่มันตกไปแล้วมันก็ ลอยผ่านเราไปแล้วนะครับ ฟ้าหลังฝนเขาว่ามันสวยงามนะครับ เนี่ยไออยู่ด้านหลังผมมันก็สวยจริงๆนะครับ หน้างานก็ กำลัง กรีดหน้าคอนกรีตอยู่นะครับ ส่วนที่เทใหม่ ไปสองรถนั้นก็ต้องรอให้มันหมาดและแห้งก่อน พอแห้งเสร็จแล้วเราก็จะทำการกรีดนะครับ กรีดหน้าแล้วก็ใช้ผ้ายางคลุม เพราะว่า ถ้าเกิด คืนนี้ฝนตก แล้วเราไม่ได้คุมคอนกรีตเอาไว้นะครับ งานจะเข้าเลย คอนกรีตมันก็จะเกิดการ ล่อนหินขึ้นมา แล้วเราจะเอาปูนทราย ไปโปรเทคหน้าหรือไปซ่อมบนผิวหน้าของคอนกรีตนั้น มันไม่อยู่ครับ ระหว่างคอนกรีตใหม่และคอนกรีตเก่า มันจะไม่จับกัน แล้วถ้ามีรถสัญจรผ่านไปมา มันก็จะเกิดฝุ่นขึ้นมา แล้วก็สร้างมลพิษให้กับชาวบ้านนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด รัดกุมที่สุดนะครับ อากาศตอนนี้ก็ร้อนอบอ้าวพอสมควรนะครับ เห็นด้านหลังผมสว่างอย่างเงี้ยสวยๆแบบเนี้ย ไม่น่าไว้วางใจครับ ผมคิดว่าตกแน่นอนครับตอนเย็น ตกแน่นอน ตอนนี้พ่อก็กำลังกรีดหน้าอยู่ครับ ในส่วนที่ ที่มันตกไปเมื่อช่วงบ่ายสองบ่ายสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็เลยถ่ายให้ชมบรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้เราเทได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ แต่ถ้าไม่มีอุปสรรคฝนตกเราจะเทได้เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร ก็เลยสั่ง ระงับปูนไว้ก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อความสวยงามของหน้าปูน ถ้าเราเทขณะที่ฝนตกนั้น เอายากครับ จะเอาปูนไม่อยู่นะครับ เอาหน้าปูนไม่ได้ ทั้งจะมาปาดปูน ทั้งจะมาคุม รอให้แห้ง เพราะว่าตอนนี้ พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ พามาชมบรรยากาศหลังฝนตก สวยงามเลยทีเดียว แต่ไม่ถูกใจคนทำงานกลางแจ้งเหมือนเรานะครับ นี่ครับวิวสวยเลย คลิปนี้ไว้สั้นๆนะครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีครับ